โอ้จีจีบอนฮีโร่ผู้แสนยิ่งใหญ่โอ้จีจีบอนทุกอย่างจะไม่เป็นไร โอ้จีจีบอนจึงสุดยอดเกินใครใคร ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าเพราะเขานั้นไม่เหมือนหมูทั่วๆไปโอ้จีจีบอนฮีโร่ผู้แสนยิ่งใหญ่โอ้จีจีบอนทุกอย่างจะไม่เป็นไร โอ้จีจีบอนจึงสุดยอดเกินใครใคร ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าเพราะเขานั้นไม่เหมือนหมูทั่วๆไป
ตอนที่หนึ่งพระอาทิตย์ขึ้นใหม่อีกครั้ง
ปฏิทินนิทานปี หนึ่งพันยี่สิบสี่ มีเรื่องเล่าว่าวิญญาณตัวแรกถูกพบในป่า และมนุษย์เริ่มตระหนักว่าวิญญาณมีธาตุของโลหะ ทองคำ ไฟเพลิง วารี ไม้แข็ง ดินดำ และชั้นบรรยากาศ ตั้งแต่นั้นมนุษย์จึงขาดวิญญาณดวงนั้นไม่ได้ ต้องพึ่งพามัน แล้วเราทำอะไรกับวิญญาณได้บ้างนะ คำตอบคือ เล่นดอดบอลสิ ในโลกนิทานดอดบอลเป็นกีฬายอดนิยม ทุกคนชื่นชอบมันรวมถึงผู้เล่นคนดังด้วย
อพอลโลซันอพอลโลซันสู้เขาอพอลโลซันสู้สู้อพอลโลซันสู้สู้
ฮึ ฮึ ฮึบ เฮ้ย ฮึ ว้าวว้าวว้าวเขาสมควรกับตำแหน่งอพอลโลซันผู้โจมตีที่ดีที่สุดจริงๆ ตอนนี้เกมยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ผู้แข่งสามคนเขาจัดการได้อย่างสบายฝีมือสุดยอดมาก ได้โปรดให้กำลังใจดวงอาทิตย์น้อยดังๆครับ
อพอลโลซันสู้สู้อพอลโลซันสู้สู้
อพอลโลซัน เพื่อนร่วมทีมนายยอมแพ้หมดแล้ว นายล่ะ ยังจะสู้ต่ออีกไหม
ฮึบ
อุ๊บ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันบอกได้ว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครสามารถทำให้ฉันยอมแพ้ได้
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครเก่งกว่าใคร
ฮะ เฮ้ย
ยังไม่จบ ฮึบ ฮึบฮึบ
ฮ่าฮ่า
<laughs>
ว้าวว้าวว้าวนั่นแหละทักษะพิเศษของทีม Desert Viper ความเร็วของไวเปอร์เล่นด้วยความเร็วที่ใกล้เคียงกับความเร็วของกระสุนถึงเขาจะหลบได้ลูกบอลก็ยังอยู่ในมือของพวกเขาและด้วยพลังวิญญาณในร่าง ดูสิหยุดลูกบอลไม่ได้แล้วมันเร็วมากครับหยุดไม่อยู่แล้ว ทีมไวเปอร์เล่นได้สุดยอดจริงๆ
เฮ้ย เฮ้ยฮ่า โอ้พวกเขาโยนลูกบอลเร็วมากจนดูไม่ทัน
ว้าวการแข่งขันระหว่างสุดยอดฝีมือน่าตื่นเต้นมากทีม Desert Viper กำลังไล่ต้อนอพอลโลซันให้จนมุมยิ่งเวลาผ่านไปนานลูกบอลยิ่งเร็วขึ้นทำให้พวกเขาได้เปรียบมากยิ่งขึ้น
โอ๊ ยเจ็บจังจีจีนายทำอะไรเนี่ย
อพอลโลซันแย่งบอลไม่ได้เลยทำไงดีทำไงดีล่ะเอสแดดดี้
เอ้ยใจเย็นๆนะปล่อยมือฉันก่อนเถอะ
อ้าว
ไม่นะ
<laughs> จบเกมสักทีนะอพอลโลซัน
ฮี ย่า ฮึ ถ้างั้นเอาคืนไปเลย แสงแห่งคมดาบ ยี่ เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วดวงอาทิตย์ของเราขึ้นแล้วอพอลโลซันแม้จะต้องรับมือสามคนพร้อมกันแต่อพอลโลซันก็เอาชนะทีม Desert Viper จนได้
เย้ ว้าว
ทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
เฮ้ย
นี่ทางนี้ทางนี้
โอ้ฮะอพอลโลซัน มาแล้ว โตขึ้นฉันอยากเป็นเหมือนอพอลโลซัน เออ เออ เออฮะ นะ ตรงเวลาพอดีเอ้ยเออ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  เออ อรุณสวัสดิ์อพอลโลซัน
จีจี เดินลงบันไดเบาๆหน่อยบ้านจะพังหมดแล้วนะ พ่อจ๊ะไปกินข้าวเช้าได้แล้ว
อืม
เออเฮ้ย เฮ้ยเอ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 ้ย เออ อรุณสวัสดิ์ครับแม่กับพ่อเออ
ฮะ เออ เอ๊ะจีจียังไม่กินข้าวเช้าเลยนะ
วันนี้มีการออกกำลังกายเช้าครับผมต้องรีบไปครับ
เอากล่องข้าวไปด้วยอย่าเล่นดอชบอลโดยไม่กินข้าวเช้านะ
ฮะ รู้แล้วครับแม่
อืม รับไปเลยท่าโยนพยัคฆ์
เฮ้ยโอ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 ้ย
โอ้ แย่แล้ว
เออเออ เฮ้ยเจอรี่เล่นระวังหน่อยสิ
นี่เป็นท่าใหม่ของฉันเรียกว่าท่าโยนพยัคฆ์
เออพวกนายฝึกกันอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่แล้วนายอยากมาเล่นกับพวกเราไหม
โอ้ เออโอเคฉันมีเวลาสามนาทีงั้นมาเล่นกันได้เลย งัดท่าสุดยอดออกมาเลยถ้าฉันรับไม่ได้ฉันแพ้
จัดได้เฮ้ย
ตัดไป
อ๋อ
เออ เออเออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยอ๋อ
เออ ฮะ
แย่แล้
ฮะ
ว
หมดแรงหรือยัง
รับไปเลยท่าใหม่ของฉันท่าโยนพยั
เออ
คฆ์
ไม่นะเออโอ้ยเออคือเออเออฉันไปก่อนละพวกนายจัดการกันไปนะเออ
โอ้แย่แล้ว อ๋อ
แย่แล้วเวลาหมดแล้วฉันต้องรีบแล้วล่ะแล้วเจอกันใหม่นะเจอรี่จิมมี่
เอา
โทษทีนะดูนี่ก่อนพวกเรารับสมัครนักดอดบอลอยู่ไม่มีข้อจำกัดอนาคตสดใสอะ
ฮะ
เอ
เออ
อ
อืมอืม
เออ เออ อืม
ขอทางหน่อยเฮ้ยขอทาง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 ด้วย
เหรอ เออ เอ้ย
ฮะ ขอโทษด้วยนะลุงผมต้องรีบไปนะ
อืมทำไมต้องรีบขนาดนั้นเจ้าหนู หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฝึกท่าโยนพื้นฐานห้าท่าพร้อมแล้ว เริ่มได้
หนึ่ง
หนึ่งสอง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 
เละเทะไปหมดแล้ว จีจีบอกมาสินายยังจำสิ่งที่นายสัญญากับฉันได้ไหม
เออเออ ผมผมบอกว่า
นายบอกว่าอยากเล่นดอชบอลฉันเลยให้โอกาสให้นายเป็นเด็กฝึกคอยเก็บบอลและเรียนรู้ข้างสนาม แต่นี่มันอะไรกันลูกบอลกระจายไปทั่วสนาม
แค่เด็กฝึกอะไม่ได้เรื่องเลยเนอะ ไม่ได้เรื่องอะเด็กฝึก
อยากฝึกต่อไหม นายอยากให้ฉันเก็บบอลเองหรือไง
ไม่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 ฮะ สู้เขาจีจีสู้เขาจีจีสู้เขาจีจีสู้เขาสู้เขาจีจีสู้เขาสู้เขาเออโอ้
หลบไปหน่อยเจ้าเด็กฝึก
เล่นดอทบอลโดยไม่มีวิญญาณก็แค่เรื่องเพ้อฝันเก็บบอลไปเหอะเจ้าเด็กฝึก
นาย
อะไรล่ะไม่พอใจเหรอ ไปเก็บสิเด็กฝึกฮ่า รับบอลไม่ได้สินะฮะ เออฮะ
เฮ้ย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  ฮะ
ว้าว
เออเออเออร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 อก่อนเออพวกพวกนายจะทำอะไรอ่ะ เออเฮ้ย เฮ้ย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 โอ้
พวกนายทำอะไรกันฝึกเสร็จแล้วหรือยัง
เร็วเร็ว
มองอะไรอยู่ไปเก็บบอลเดี๋ยวนี้
โอ้ย
วันนี้จะมีมืออาชีพเข้ามาคัดตัวพวกเขาจะวัดระดับวิญญาณของพวกนายนี่เป็นโอกาสดีที่จะได้เข้าร่วมทีมอาชีพมาสู้กันทุกคน
คัดตัวงั้นเหรอ
มาแล้วต้อนรับพวกเขากัน
ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ
ว้าวไทแรนโนซอรัส
เออ ของฉันเป็นกิ้งก่าได้ไงอ่ะ
เออ เออ เออเออ
เขาอัญเชิญวิญญาณไม่ได้
เขาอัญเชิญวิญญาณไม่ได้
เขาไม่คู่ควรกับดอชบอล
<laughs> อืม
นี่
หืม
ในที่สุดฉันก็เจอนายจนได้
เออ เออ ลุงเหรอลุงนี่เองคุณเข้ามาได้ยังไงอะ
เออฉันชื่อด็อกเตอร์เอ็มเป็นโค้ชดอดบอล
อ๋อด็อกเตอร์เอ็มเหรอเออสวัสดี
ฉันอยากจะสร้างทีมเพื่อคว้าแชมป์ให้ได้ นายอยากจะเข้าร่วมทีมกับฉันไหม
เออเอ๊ะ ร่วมทีมกับคุณคุณล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย
อืมนี่ฉันดูเหมือนล้อเล่นอยู่ไหมฉันมีสัญญาอยู่ในมือ นายเป็นผู้เล่นที่มีอนาคตสดใสมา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 ลงนามในสัญญานี่เลย
เอ๋ อืม ขอผ่านดีกว่า
เอ๊ะ นี่เดี๋ยวก่อน เรื่องที่เกิดขึ้นในสนามซ้อมฉันเห็นหมดแล้ว เฮ้ยนายถูกคนอื่นแกล้งในสนามฝึกรวมถึงความเร็วการตอบสนองของนายฉันเห็นทุกอย่าง นายจะปล่อยให้ความพยายามต้องจบลงแบบไร้ค่าอย่างนั้นเหรอ มาร่วมมือกับฉันสิมาเป็นนักดอดบอลที่ยิ่งใหญ่เรามาคว้าแชมป์ไปด้วยกันนะ
ตกลง มีแต่คุณเท่านั้นที่เข้าใจผม
อืม อืมอืมอืม
ซูเปอร์ลอลิปอปใช้ประกายแวววาวเชิดชายร้องหาเธอยามต้องการขอความกล้าและความแข็งแกร่ง ซูเปอร์ลอลิปอปด้วยพลังเวทมนต์เหลือแสนไม่ต้องกลัวหากเธอโดนใจ เราจะก้าวไปพร้อมกัน ยามเมื่อซูเปอร์ลอลิปอปร่างลาเพื่อเรายังอยู่เคียงข้างกายให้ฉันมุ่งมั่นแล้วก็แข็งแกร่งมอบพลังเกินคิดฝันไกล ยามมาซูเปอร์ลอลิปอปลางลาก็ยังเหลือพลังแห่งรักเข้ามาทำให้ฉันนั้นมั่นใจพอบินไปให้ถึงความฝัน ซูเปอร์ลอลิปอปแสงประกายแวววาวเชิดชายร้องหายามเธอต้องการขอความกล้าและความแข็งแกร่งซูเปอร์ลอลิปอปด้วยพลังเวทมนต์เหลือแสนไม่ต้องกลัวหากเธอร้อนใจ เราจะก้าวไปพร้อมซูเปอร์ลอลิปอปแสงประกายแวววาวเชิดชายร้องหาเธอยามต้องการขอความกล้าและความแข็งแกร่งซูเปอร์ลอลิปอปด้วยพลังเวทมนต์เหลือแส นไม่ต้องกลัวหากเธอรู้ใจ เราจะก้าวไปพร้อมกัน
เอ็ม ซี เอ็น Global เอ็ม วี Group
โอ้จีจีบอนฮีโร่ผู้แสนยิ่งใหญ่ โอ้จีจีบอนทุกอย่างจะไม่เป็นไร โอ้จี